สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องอิชย์โอบพาเที่ยว วันนี้เราจะไปเที่ยวที่วัดสังขปัตกันครับ วัดสังขปัตเป็นวัดร้างตั้งอยู่ในเขตบึงพระราม ไม่ปรากฏหลักฐานทางเอกสารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้าง และในพงศาวดารก็ไม่ได้กล่าวไว้เช่นกัน ปัจจุบันวัดสังขปัตตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งห่างจากวัดหลังคาดำไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 0.1 กิโลเมตร ปัจจุบันเหลือหลักฐานเพียงเจดีย์หนึ่งองค์ ลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐทรงแปดเหลี่ยม เรือนธาตุทำเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ประดับยืนทั้ง 8 ทิศ ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพชำรุด จากรูปแบบทางสถาปัตยกรรมสันนิษฐานได้ว่าได้รับการสร้างขึ้นในราวสมัยอยุธยาตอนต้น เจดีย์วัดสังขปัตนี้รูปแบบเป็นเจดีย์อิฐสอปูนทรงแปดเหลี่ยม ฐานล่างทำเป็นฐานเขียง และซ้อนด้วยฐานปัด 4 ชั้น เหนือขึ้นไปเป็นเรือนธาตุประกอบด้วยซุ้มพระพุทธรูป 8 ทิศ แต่ละซุ้มประดับด้วยเสาแปดเหลี่ยม ตกแต่งปูนปั้นเป็นเสาบัว ระหว่างเสาปรากฏพระพุทธรูปยืนปางประทานอภัยจำนวน 8 องค์ เหนือเรือนธาตุขององค์เจดีย์อิฐได้พังทลายลงหมดแล้ว ผลจากการขุดแต่งทราบว่าเจดีย์วัดสังขปัตมีห้องกรุเป็นห้องแปดเหลี่ยมตามรูปทรงภายนอกของเจดีย์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 80 เซนติเมตร อยู่ระหว่างฐานปัดชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 3 มีทางเข้าอยู่ทางตะวันออก และมีบันไดลงไปสู่ห้องกรุด้วย เจดีย์ที่วัดสังขปัตเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม ซึ่งเหมือนกับเจดีย์ลายที่วัดพระราม และพบว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมทรงระฆัง มีเรือนธาตุ มีพระพุทธรูปยืนประดับซุ้ม รูปแบบเจดีย์อย่างนี้ไม่ใช่เจดีย์ประธานที่ปรากฏตามวัดสมัยต่างๆในอยุธยา แต่ลักษณะของเจดีย์ที่วัดสังขปัตนี้น่าจะเป็นเจดีย์ลายมากกว่าเป็นเจดีย์ประธานของวัด และถ้าพิจารณาตำแหน่งที่ตั้งของเจดีย์วัดสังขปัตก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวเพียงองค์เดียว ไม่มีเนินโบราณสถานอื่นประกอบ ให้เห็นว่าเป็นฐานรากสิ่งปลูกสร้างอื่นอันเป็นองค์ประกอบของเสนาสนะในพระพุทธศาสนา เรื่องนี้นักโบราณคดีผู้รายงานการขุดแต่ง ปีงบประมาณ 2530 ได้เสนอไว้ว่า เจดีย์วัดสังขปัตน่าจะเป็นเจดีย์ลายของวัดหลังคาดำ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ